แคนตาลูปใกล้จะเก็บแล้วฮะใช้คุณเขียว
บ้านผักน้ำบ้านผักน้ำ
โอ้
กระนวลกระนวล
กระนวลกระนวลนะเออ
ครับ
โอ
เออเออโอ้โหฮะอ่ะเดี๋ยวเดินไปหาพี่จ่อยนะเอาละครับ
้
เยอะยางผมผม
นี่คือแคนตาลูปใช่ไหมพี่
ครับ
แคนตาลูปอายุเท่า
ถ่ายถ่ายภาพนิ่ง
อะไรพี่พันอะไร
ไหร่ครับพี่
ฮะถ่ายภาพนิ่ง
ท่านยังเนี่ย
ได้
ครับช่วยถ่าย
เดือนครับอีกหาหมื่นแล้วครับนี่ครับ
หนึ่งเดือน
ท่านท่าน
เออ
หนึ่งเดือนห้า
ท่านยัง
กล้องผมเดี๋ยวส่งไลน์ให้พี่
วัน
เออ
เมลอน
เมลอนเมลอน
พันเมลอนนะ
พันเมลอน
พี่พี่ระวังนะพี่ระวังนะ
ระวังนะครับ
อ่ะพี่ตีลองซูมจากข้างล่างตัวขาพี่ตีเห็นไหมลูกเนี้ยดูนี่ซ้ายขวามือขวามือเห็นไหมอ่าเดี๋ยวนะโอ้โหนะฮะ
เออ
ลูกละสองพันนะครับ
แล้วแพนมา หนึ่งเดือนกับห้าวัน
ครับ
แคนตาลูปพันเมลอนนะฮะใช้เขียวของเรา
ครับ
กี่ไร่ครับพี่
ไร่หนึ่งครับ
โอ้พี่ตีระวังครับ
หนึ่งไร่
ไม่ยืน
อ่าอ่า
หนึ่งไร่
ยืนเฉย
หนึ่งไร่ใช้อีเขียวฉีดละครั้งละกี่กี่แคปซูลฮะ
บ่ถึงแคปซูลครับ
โอ
ปา
้
ไม่
ยไม่ถึงแคปซูล
ไม่ถึง
ไม่ถึงแคปซูล
ประหยัดมาก
อ่าแปลเป็นภาษาไทยนะ
ประหยัดมาก
ไม่ถึงแคปซูลโอ
อ่าไม่ถึงแคปซูล
้ย ต่อครั้งนะ
หนึ่งแคปซูลผสมน้ำพริกกี่ลิตรอ่าสำหรับเมลอน
ฉีด
แคนตาลูปเมลอนครับ
แปดสิบลิตรด้วยกันครับ
แปดสิบลิตรเหมือนกัน
แปดสิบลิตรคือกันโอ
แสดงว่าหนึ่งแคปซูลฉีดได้สองครั้ง
้
กี่วันฉีดที
สิบมือครับ
สิบมือ
วัน
สิบวัน
ฉีดทีฉีด
พี่แคปแคปซูลหนึ่งเนี่ยฉีดได้หมดเลยไหมไอ้แคนตาลูปกับพริกอะ
สิได้หมดครับแคปซูลหนึ่ง
แคปซูลหนึ่งทั้งหมดทั้งพริกทั้งแคนตาลูปเนี่ยนะ
แต่ว่าแคนตาลูปนั่น บ่ใส่หลาย
อืม
คือบ่ใส่หลาย
อ๋อบอลสีหลาย
บ่ต้องฉีดหลายจน
ใช้อีเขียวอย่างเดียว
อ่าอีเขียวนี่สิใส่ประมาณจัก
ครับผม
จนเจ็บนี่สองแคปซูล
โอ
อ๋อ
สามร้อย
้
เริ่ม
บาทท่าน
สามร้อยบาทแคนตาลูปพันเมลอนขาย
อืม
ครับ
กิโลละเท่าไหร่
เท่าไหร่
เมล็ดมันขายพันเจ็ดครับ
กิโล
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อกิโล
ขายอันนี้ขายเมล็ดหรือขาย
เป็นหน่วยเนี่ยเป็นหน่วยเนี่ย
ครับขาย
หน่วย
ขายเมล็ด
เมล็ดครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นพันธุ์ขายเมล็ดคุณจีวร
ขายเป็นขายเมล็ด
ครับ
เอาเมล็ดออกมาเฮ็ดขายแต่เขาไม่ได้ขาย
ครับ
ครับ
โลละ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
โลละพันเจ็ดบาท
หนึ่งไร่เนี่ยเก็บมาให้หมดเสร็จแล้วเนี่ยได้ประมาณกี่กิโลเป็นเมล็ดจะได้คนคูณเงิน
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกิโล
ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบคูณพันเจ็ดร้อยบาท
กิโลพันเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเก้าทดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เออ
ทดอีกสี่โอ้โห
เป็นเท่าไหร่ท่าน
แสนหนึ่งครับ
แสนกว่าบาทต้นทุนแค่สามร้อย
สาม
ร้อยบาท
บาทใน
ไอ้ยก
ครับ
การใช้
ยกนิ้วให้หน่อยครับยกนิ้วให้หน่อย
โอ
ไม่มา
ยกนิ้วให้หน่อย
้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และเนื้อจะไม่ไว้ใส่ไอ้
เออ
เนื้อกินหรือจังไหน
เงิน
เดี๋ยว
เนื้อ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 
ถามมันสุกท่าค่าหน่วยบ่หรือยังไง
เออ
เนื้อมันกินได้ไหม
ครับ
เนื้อ
กินได้ครับ
เอาเนื้อ
กินได้
แต่ของพี่เอาเมล็ด
กินได้
ขายได้นะขายได้อยู่
ขาย
เอามันดอกบาเนียนแกะแกะแกะเอาเนื้อไปขายเอง
หรือยังไง โอ
โอ้
มีพ่อ้ค้ามารับเอา
พอการมารับต่างหาก
ขายเนื้ออีกนะ
มารับต่างหากเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามพี่จอนก่อนเดี๋ยวนะ
ให้ขายตั้งหาก
เริ่มใช้คุณเขียวตั้งแต่มันอายุประมาณกี่วัน
สิบห้าสิบห้าวันครับใส่เลย
ครับ สิบห้าวันหลังจากลงหลุมแล้วนะ
สิบห้าวันแล้วก็ฉีด
ครับลง
สิบห้าวันเริ่มฉีดเลย
ครับเลย
และฉีดระยะห่างกันกี่วัน
สิบวันครับ
สิบวันฉีดครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฉีดสองครั้ง
วัน ไม่มีแมลงเลยครับ นี่ครับ
มัน
ป้าดพี่ดอก
มันแตกยังไงไอ้มันแตกไงเรื่องไหนมันจะไงฮะอธิบายนิดนึงว่าแคนตาลูปเขางามเพราะอีเขียวยังไงไอ้มันแตกหรือมันยังไงไอ้ลำไงหรือจะไงเขาเขาวะเขาแข็งแรงหรือยังไงไอ้
แข็งแรงครับแล้วก็
อ่าเบิ้งว่า
ตามธรรมดาแล้ว
อ่าอ่าฟังคนทับอ่ะ
คันทาบ่ได้สีที่เขียวนี่
อ่า
แค่ตัวแตกออกเลย
โอ้ฟังไว้
อ๋อมันที่แตก
เงาเสียเลย
นะ ถ้าไม่ได้ใช้เขียวขนาดนี้แตกแล้วเสียหายแล้ว
ครับแตกเสียหายแล้วครับ
ครับ
แต่อีเขียวไม่เป็นไร
หมอครับ
โอ้
ในนี่
บ่
นะ
ในนี่มีหน่วยแกบ่ไอ้
บ่เป็นหยัง สีเงาสีเงาตลอดนั่น
พุ่นพุ่น ผิวผิวอะไรนะพี่ผิวเงา
ครับ ผิวเงา ครับผิวเงา
อ๋อมันจะเงามัน
มัน ผิวเงามันนะครับ
เงาฮะได้ขยับไปนิดนึงฮะดูฮะเนี่ยฮะให้เห็นเห็นไหม
ครับ แล้วอย่างอย่างที่เราเห็นพี่ในกี่วันนะเก็บได้
เนี่ยเนี่ย
อืม
อีกกี่วันพี่จอย
โอ้ยฮะ
นับจากนี้ไปฮอดวันที่สองเท่านั้นครับวันที่สอง
ครับผมสุดยอด
อ๋อวันที่สองเก็บได้
ครับเก็บ
อ๋อเรานับมืออายุมันจะมืออายุการเก็บ
อืม
อายุการเก็บมันหลังจากที่ผสมแล้วนี่มัน
หยอดแล้ว
อ่าติดหมากแล้วเดือนนึงพอดี
ดูข้างหลังฮะ ดูน้ำหนักเลยฮะ
อันนี้มัน
โอ้โหแบบเหมือนคิดถึงนี่เลยนะ
ถึงโลป่ะครับ
เกือบถึง
หน่วยหนึ่งถึงโลป่ะ
ขนาดนี้ยังเป็นโลนะ
ถ้าเต็มที่ถึงโล
โอ้เนี่ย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 เกือบโลแล้ว
คือ
ถึง
คือกำลังจะ
ว่ะ
สามโลก็มีครับนะครับถึงสามโล
ไอ้ลูกนั้นสามโลเห็นไหม
ไม่ไม่เลยว่าเดี๋ยวคุณจีวรคุณสังเกตเห็นเนี่ยมันทำไม
โลก็มี
เชือก
ต้องใส่เชือกไว้
มันเป็นหมึกแตงเมลอนที่ผสมพันธุ์ของประเทศนอก
ผสมพันธุ์ประเทศนอก
คือต้องมัดเชือกไว้เลยใช่ไหม
ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเชือกอ่ะ
ทำสัญลักษณ์ไว้
คือเฮานี่เป็นผู้ผสมให้เขาเอาคันต้องมาคล้องแต่เฮาบ่ได้ผสม
อ๋อ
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 คันคันคันไว้ไหนที่ไม่ได้คือบ่ได้เอาดึงถิ่ม
แล้วแล้วเราได้สีสีเขียวกับสี
อ่า
อ่าแตกต่างกันตรงไหน
สีสีฟ้ามันต่างกันบ่
ต่างวันครับ
ต่างวันเฉย
ต่างวัน
ครับ
อ่าอันนี้เด้อันนี้สีเขียวคือจากมือ
อันนี้สิแก้ก่อนนี่
อ๋ออันนี้แกวัว
อันนี้แก้ก่อนอันนี้อันนี้แก้ที่หลัง
อ๋
อ๋อ
เวลาเจ็บเจ็บเป็นสี
อ
อ่าผมเข้าใจแล้ว
อ๋อเก็บตามสีอ๋อ
ผมเข้าใจแล้ว วิธีการก็คือว่า
ครับ
วิธีการก็คือว่าพี่เขาเนี่ยมาทำผสมพันธุ์จะส่งบริษัทนั้นบริษัทนี้รู้อยู่แล้วมีตลาดรองรับแล้ว
ครับ ครับ
ไฟลูกนี้ออกปั๊บจะส่งอะไรก็คือว่าเอาเฉพาะเมล็ดนะคว้านเมล็ดนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ส่งไปขายตากแห้งแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ขายกิโลละพันเจ็ดร้อยบาทแต่ว่าเนื้อก็มีพ่อค้ามาแอนแอนรอ
ครับ ใช่อ่ะ
อ่า
ขายเนื้อโลเท่าไหร่พี่
ขายเนี่ยเนื้อเนี่ยมันลูกละแปดบาทครับ
โอ้โห
อ๋อขายเป็นลูกละแปดบาท
เพิ่มไปเป็นลูก
เป็นลูกเลยครับเป็นลูกเลย
หนึ่งไร่ได้ประมาณกี่กี่ร้อยลูกครับพี่
โอ้
บ่ได้ไร
สี่พันครับ
สี่พันลูกสี่พันลูก
สี่พันลูก
หารเจ็ดแปดบาท
อย่าคิด อย่าคิดว่าแปดบาทไม่มีความหมาย
ใช่
แปดบาทคูณสี่พันที่เฮียก๊อฟ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
อ่าสามสอง
ขายขายเม็ดได้อีกประมาณแสนหนึ่ง
ครับ
เฉลี่ยแล้วตีไปละแสนสามหมื่นบาท
ครับ
ต้นทุนเพียงแค่
สามร้อย
สามร้อยบาทโอ้ย
เดี๋ยวไปจอยจอลึกวิธีการคว้านเนื้อคว้านยัง
โอ้ย
อ่า
ไงอ่าเอาเม็ดออกยังไง
อ่า
แบบนี้แล้วก็แกะเป็นดาวเลยครับผม
อ๋อแกะเป็นดาวแฉกดึงจุ๊บออกมา
โอ้ครับ ครับแล้วก็ซ่อนซ่อนกวนกวนเรา
แล้วก็ เอาช้อนขวดออกใช่ไหมค้อน้ขวด
เทใส่เลยโอ ย
ทำทำ
เอาช้อนล้วงออก
ปลูก
สุดยอดฮะ
ปลูกเป็นพันธุ์เมล็ดพันธุ์
อืมเป็นเมล็ดพันธุ์นะ
ที่ที่ผูกอย่างเงี้ยเป็นครับภูมิปัญญาของเกษตรกร
อืมนะ
ครับ ถ้าเป็นของท่านรองณรงค์เนี่ยติดเป็น tag number ไง
อ่า
อ่าอันนี้เป็นเท่าไหร่วันไหนวันไหน อันนี้เขาจะรู้ว่าเอ้ยอันนี้ปลูกเมื่อไหร่วันไหนครับเขาแล้วเก็บเป็นชุดเป็นชุดอย่างเงี้ยครับ
ขายเมล็ดนี่ก็คือเก็บใส่กระเป๋าแต่ที่ไอ้ขายลูกเลยเอาไปเที่ยวหลานล้า
อ่า อ่า
อ่
อ่า
ชัดเจนมากอ่ะ
า อืม
พี่ถอดหมวกได้จอยอ่ะบทสรุปนะ
นี่นี่อ่าบทสรุป
วันนี้นะครับเรามาไล่พี่จ่อยนะดูพริก
ครับ
เงินแสนนะ
แมน
เมลอนเงินล้านนะครับต้นทุนไม่ถึงหลักพันนะฮะกับความสำเร็จนอกจากนั้นก็ยังพวกข้าวโพดข้าวโพด
ใช่ ครับ ครับ
ไม่ต้องพูดถึงนี้อันนี้จิ๊บจิ๊บสำหรับพี่เขาเอาเงินไว้ให้ลูกไปเรียน
ใช่ ใช่
นะครับอีเขียวเปลี่ยนชีวิตพี่ยังไงฮะมาใช้แล้วมันดียังไงครับพี่
อ่า
ดีครับดี
อ่า
ครับดีจริงไหน
ดีครับดี
อ่า
พี่น้องพี่น้องข้าได้ไป
ดีทุกอย่าง ดีไม่มีคำ
ไปเห็นกับเขา
ไม่ดี
บรรยายอ่ะ
มาเห็น
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
ดีจังไหน
อ่าฟังไงยังก็
ผมอยากให้ล่องร้อยห้าสิบบาทรอบมึงหลุด
อ่
อ่
เออของแท้ร้อยห้า
า
า
สิบ
แคปซูลหนึ่งครับ
ได้ได้ดีก็
จักว่าสิว่ายังไงหรอก
เสื้อปุ๋ยมันบ่
แมนมันตื้นตัน
สื่อเราไม่ใส่โลดครับ
อืม
ได้ได้ดีกว่าเสื้อปุ๋ย
ผม
เป็นไงฮะพวกเราวันนี้
ครับ
โอ้โหสุด
happy ไหม
happy ครับนี่ครับ
ยอดมาก
สุดยอดนะ
อ่ามาดูสถานที่ได้ที่
อ่า
บ้านพักน้ำ
อ่า
อำเภอกระนวน
อ่า
จังหวัดขอนแก่น
เกษตรกรอยากมาหาเจ้าของสวนโดยตรง
ตัวจริง
อ่า
อ่ะบอกชื่อ
ตัวจริง
จริง
นามสกุลหมู่อะไร
บอกชื่อบอกชื่อจริงนามสกุลจริง
ครับผมชื่อ
อ่า
บ้าน
นาย
เอาไปวันสืบ
ครับ
อ่า
อ่าหมู่สิบสองครับ
หมู่สิบสอง
ครับผมอ่า
ตำบลดงใหญ่อำเภอกระนวน
นะบ้านผักน้ำ
อ่า
อ๋ออยู่บ้านอยู่ที่หมู่บ้านหนึ่ง
บ้านพักน้ำ
บ้านนี่แหละ
ผักหนามนี่แหละฮะอันนี้ไปไล่เป็น
เออบ้านผักน้ำเนี่ยแหละนะอ่า
อำเภอกระนวนจังหวัด
สวนเขานะ
เมื่อกี้อะไรยองแยงยองแยง
ขอนแก่น
เออ
หนึ่งสองสาม
สุภกินคุณเขียวแค่ตัวนิวอีกพัด
เยี่ยม
สุภกินคุณเขียวซาเช่ฮิวอีกพลัดเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมจริงจริงเย้
เยี่ยมจริ งๆ ผงชูรสในตำบักหุ่งถ้าไม่ติดคอเนี่ยเออนะ